สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับปลาดุกนะครับบ่อปลาดุกรัสเซียนะครับ เอ้ยปลาดุกอุยนะครับปลาดุกอุย นะครับ อายุ 45 วันนะครับ บ่อก็ประกอบด้วยปั๊มน้ำนะครับตอนนี้ดูดน้ำออกแล้ว แล้วก็จะมีนะครับ ระบบถังกรองนะครับ ถังกรอง แบ่งเป็น 2 ถังนะครับ แบ่งเป็น 2 ถังนะครับ อายุ 45 วันนะครับ 45 วัน 45 วันนะครับ บ่อนี้ลงไปจำนวนเป็น 500 ตัวนะครับสำหรับบ่อ2คูณ3เมตรนะครับ2คูณ3เมตรนะครับ จำนวน 500 ตัวนะครับ 45 วันนะครับ ของเราก็ นี่ครับจะประมาณนี้นะครับ พื้นบ่อจะเป็นสีดำสีดำนะครับปลาก็เลยจะดูกลมกลืนไปกับพื้นบ่อนะครับ เป็นบ่อผ้าใบนะครับบ่อผ้าใบ อันนี้นะครับผมพาดูเลย 45 วันนะครับ อันนี้เราก็จะเลี้ยงเป็น อาหารกบนะครับ อาหารกบซึ่งเป็นโปรตีนสูงนะครับ โปรตีนสูง